แม่
ก็อ่ะ
ทานข้าวนะ
เอาหน่อยก็ดีแต่แม่มันก็ยังไม่ค่อยหิว
หนูป้อนนะแม่
อาชีพ จะได้ทำงานสูงๆนะลูก
แม่หนูไปโรงเรียนก่อนนะแม่
จ้าไปเถอะลูกแล้วก็อย่าลืมมาลดน้ำผักตอนเย็นนะ
จ้า
พี่ส้มใส่หมวกกันน็อกด้วย
อุ๊ยรอแป๊บนึงนะพี่ลืมหมวกกันน็อก
สวัสดีค่ะนักศึกษาคะวันนี้นะคะเดี๋ยวครูจะให้นักศึกษาเนี่ยได้ดูวิดีทัศน์นะคะเกี่ยวกับค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ
ค่านิยมหลัก สิบสอง ประการคืออะไรเหรอคะครู
ค่านิยมหลัก สิบสอง ประการก็คือนโยบายของคสช.ที่ประกาศให้คนไทยเนี่ยได้ปฏิบัติตามเพื่อให้ประเทศของเราเนี่ยเกิดความสงบสุขนะคะเดี๋ยวนักศึกษาดูวิดีทัศน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนักศึกษาจะต้องสรุปแล้วทำเป็นรายงานส่งครูเพื่อเป็นคะแนนเก็บนะคะเข้าใจนะคะ
เข้าใจค่ะ
หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ด ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ สิบสองใจคิดอะไรให้ส่วนรวม หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ด ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ สิบสองใจคิดอะไรให้ส่วนรวม
ที่นักศึกษาได้ดูจบไปแล้วนั้นก็เป็นวิดีทัศน์เกี่ยวกับค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ไหนใครทำรายงานเสร็จแล้วบ้าง
หนูค่ะ
อ่าไหนสุวรรณหงษ์ไหนครูขอดูหน่อยสิ แสดงว่าพวกเธอเข้าใจแล้วใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
แล้วอย่าลืมนำไปปฏิบัติด้วยล่ะ
ค่ะ